สวัสดีจ้าเรามาเลี้ยงเป็ด แดดดีวันนี้มาเลี้ยงเป็ด หมดหมดหมด หมดแล้ว ถุง เอาขนมปังมาเลี้ยงเป็ดวันนี้ แดดดี ป้าก็จะเดินไปหาดูดอกไม้ ร้อนแล้วเนี่ย ว่าจะถอด เดี๋ยว ถอดไอ้ผ้าก่อน เดี๋ยวนะคะรอแป๊บ เสร็จแล้ว ดูนะทุกคน มาอยู่นี่จ้า วันนี้พามาที่สระเก่านั่นแหละ เอาป้ามีขนมปังอยู่สองก้อนมาจากที่ทำงานนะเขาทิ้ง เขาเขาแจกพนักงาน แล้วแฟนเขาไม่กินก็เลยเอามานี่ เนี่ย เห็นไหม ถอดเสื้อแล้วตัวหนึ่งไม่ไหวร้อน สวยนะ แถวที่ป้าอยู่ นี่เป็นสระอีกที่หนึ่งนี่แต่ เนี่ยขึ้นไปตรงนั้นน่ะก็เป็นอีช็อป เป็นที่ขายของอะเป็นตลาดเล็กๆพูดง่ายๆ สวย เป็ด ตอนนี้ ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่แล้วเอ่ย แต่รอแป๊บหนึ่งนะ ป้าให้ดู นกเยอะแยะไปเลยป้าหมดแล้วขนมปัง ขนมปังหมดแล้ว มันเป็นคลองแบบ มันเป็นอะไรวะ เขาขุดเอาไว้แบบว่าให้ เป็นบ่อน้ำ บ่อกักน้ำนะพูดง่ายๆไว้เป็ดเล่นน้ำเพราะว่าเขาที่เนี้ยเป็ดเขาอยู่เขาเอง เราไม่ต้องเลี้ยงเขาไง ป้าก็เดินมาคนเดียววันนี้ น้องเขาไปทำงาน ไม่มีเพื่อนเห็นว่าเป็ด แดดดีมากเลย นั่งเล่น ธรรมชาติมากเลย สวย ดอกไม้กำลังออกเยอะแยะเลยเห็นไหมดอกสีเหลืองนะโอ้เดี๋ยวป้าพาไป พาไปดูดีกว่า พาไปดู เอาขยะไปทิ้งละ แถบนู้นก็มีต้นดอกไม้นะ เป็ดหัวหัวสี สีน้ำเงิน สวย สีเขียวหัวสีเขียว ดอกไม้สวยมากเลย ทุกคน นั่งตรงนี้เหรอ เห็นไหม <laughs> สวยไหมทุกคน สวยมากเลย เห็นไหมเนี่ย อยู่ในดงดอกไม้ นี่เดี๋ยวอีกเดือนหน้าก็ไม่มีแล้วเนี่ย เดือนนี้พอจะหาดูได้อยู่ เพราะว่าเขาจะออกเดือนนี้ บางทีก็ออกช้าบางทีก็ออกเร็วเห็นไหมสวย สวยไหม นั่นเป็นเนินเป็นบ้านคนเนี่ยขอบสระป้ามานั่งเนี่ย สวย สีสวย นี่เดี๋ยวเราก็ไม่ได้เห็นแล้วภาพอย่างเงี้ยป้าเอาถุงนั่ง <laughs> นั่งเล่นเนี่ย ขอบสระ เดี๋ยวถ่ายไปทางโน้นบ้าง ถ่ายไปทางโน้นทางโน้น มาคนเดียวจ้ะมาคนเดียววันนี้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะจ๊ะอย่าลืม กดกระดิ่งนะเดี๋ยวไม่ได้เจอไอ้คลิปต่อไป แล้วก็ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เนี่ยป้าจะถ่ายภาพสวยๆให้ดู บ๊ายบาย เดี๋ยวดูคลิปหน้านะจ๊ะ เพราะว่า เนี่ยวันนี้ป้าว่างอีกวันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็จะไปทำงานแล้ว ป้าไปเข้าเก้าโมงไปอยู่เครื่อง เข้าเก้าโมงเลิกห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ แต่ตอนนี้ป้าก็มีเวลาป้าก็จะไปถ่ายรูปให้ดูนะดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยตอนนี้กำลังออกนี่ถ่ายในหมู่บ้านป้านี่แหละ มีที่ถ่ายเยอะ ป้าก็เดินเก็บเก็บภาพไปฝากทุกคนนะ ท่านี้แหละบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะทุกคน